สวัสดีค่ะ Vogue Beauty Thailand มัจฉานะคะ วันนี้ชาจะมาทำ skin care routine แล้วก็ makeup routine ของชายทุกคนดูค่ะ โอเค step แรกนะคะใน skin care routine ก็คือการล้างหน้าค่ะสำหรับ face wash นะคะชาใช้ตัวนี้ค่ะ การล้างหน้าให้สะอาดนะคะ คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับชา especially เวลาเราต้องแต่งหน้าเยอะนะคะ แล้วชาเป็นคนที่รูขุมขนค่อนข้างกว้างนะคะ หรือว่าถ้าเกิดไม่ล้างหน้าให้สะอาดเนี่ย มันจะเป็นสิวตันเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นล้างหน้าให้สะอาดค่ะ โอเคค่ะ ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาลงเซรั่มกันค่ะตอนนี้นะคะชาอยู่ยุโรปนะคะ มาเที่ยวมา holiday เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น skin care routine เล็กๆนะคะ ที่ทำเวลาเดินทางค่ะ เพื่อความสะดวกสบายค่ะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาใช้ตัวนี้ค่ะ Clearly Corrective Dark Spot Solution อันนี้นะคะมันเป็นเหมือนเซรั่มซึ่งตอนนี้ก็จะหมดแล้วนะคะ <laughs> ต้องซื้อใหม่นะคะ ก่อนที่จะกลับบ้าน ต้องทำยังไงเวลาอยู่ที่อากาศหนาว เราถึงจะไม่ให้ผิวเราแห้งแล้วก็ชุ่มชื้นอยู่ได้นะคะ สิ่งที่ชาใช้นะคะก็คือ Vaseline ค่ะ สิ่งที่ชาชอบทำก็คือว่าชาจะทำ Vaseline Face Mask เป็นเหมือนนวดนวดไปอย่างนี้นะคะ มันก็จะทำให้การไหลเวียนของน้ำเหลืองในใบหน้าเราดีทำให้หน้าเราใสค่ะ โอเคค่ะ step ต่อไปนะคะ เราจะมาใช้ moisturizer ค่ะ moisturizer นะคะที่ชาใช้ก็คือตัวนี้ค่ะ ของ Clinique นะคะ สกินแคร์หน้าของชาเวลาเดินทางนะคะ ก็มีแค่3 step เลยนะคะ ง่ายๆมาก แต่ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือผิวตัวค่ะ อากาศมันหนาวมากผิวแห้งมากนะคะ ตัวที่ชาใช้ก็คือครีมตัวนี้ค่ะ Nivea Cream ครีมตัวนี้เป็นครีมที่หนาที่สุดที่น่าจะหาได้นะคะ มันจะทำให้แบบผิวเราชุ่มชื้นจริงค่ะ แต่ว่ามันค่อนข้างหนาแล้วก็เหนอะหนะนะคะ ก็ค่อยๆทานะคะ เพราะว่าใช้เวลาเยอะมากเวลาทา แต่ว่าแค่นั้นไม่พอนะคะ เราก็จะต้องมีครีมอีกตัวหนึ่งทับไปด้วยตัวนี้ค่ะ Elizabeth Arden Body Lotion ตัวนี้กลิ่นหอมมากค่ะ ก็คือจะใช้ Nivea ก่อน แล้วก็อันนี้ทับอีกทีค่ะ โอเคค่ะสำหรับ skin care นะคะ เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็น makeup ค่ะ Everyday makeup routine นะคะ ของชาก็จะแตกต่างกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วแต่วันว่าเราจะไปลุคไหน แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาอยู่ที่บ้านหนูไม่ได้ทำอะไรมากก็จะไม่แต่งหน้านะคะ เพราะว่าพยายามให้ผิวได้พักนะคะ ก่อนอื่นเลยที่เราจะเริ่มก็คือใช้ลิปมันค่ะ อันนี้เป็นของ La Mer ค่ะ ให้ปากชุ่มชื้นนะคะ ปกติแล้วชาจะไม่ใช้ foundation นะคะ นอกจากว่าจะออกงานแต่ว่าสิ่งที่ใช้ทุกวันก็คือ concealer ค่ะ อันนี้ชาใช้ของ Fenty Beauty ค่ะ ใต้ตานะคะ แล้วก็ตรงจุดที่รู้สึกว่ามีสิวเซียนหรือว่ามีจุดแดงๆค่ะ แล้วก็จะ blend กับ Beauty Blender นะคะ step ต่อไปคือคิ้วค่ะ มีหลายคนถามชามากนะคะว่าเขียนคิ้วยังไง รู้สึกว่าตั้งแต่ใช้ product อันนี้คนจะชอบเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำมากๆนะคะ เป็น brow flick ของ Glossier ค่ะ ก็สามารถเขียนเส้นคิ้วได้ให้ดูธรรมชาติ แล้วก็ดูคิ้วฟูค่ะ Let me show you. อันนี้นะคะชาเป็นคนที่คิ้วบางมาก คืออันนี้คือ before and let's see after แบบนี้นะคะก็คือว่าเขียนเหมือนเราเขียนเส้นคิ้วไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด โอเคค่ะ เห็นไหมคะ คิ้วหนาขึ้นมาทันที Next step is contour. สำหรับ contour นะคะชาใช้ของ Tom Ford ค่ะ อันนี้ใช้มานานมากนะคะ เพราะฉะนั้น <laughs> น่าเกลียดนิดนึงนะคะ <laughs> แต่ว่าตัวนี้ใช้ดีมาก แล้วก็ใช้มาหลายปีมากๆค่ะ It's my favorite. ชาชอบการ contour มากๆนะคะ เพราะว่าชาชอบผิวแทนนะคะ ซึ่งการ contour ก็จะทำให้หน้าเราดูแทนขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเจน แล้วก็ดูเซ็กซี่ขึ้นมาทันทีนะคะ เราจะ contour ตรงนี้แล้วก็ตรง jawline ก็ตรงขอบหน้าผากนะคะ จะเป็นเลข3นี้นะคะ contour เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา bronze ต่อ ซึ่งในการ bronze เราจะใช้ Chanel อันนี้นะคะ Soleil Tan ของ Chanel สเต็ปต่อไปนะคะ เราจะมาทำ eyeshadow ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วลุคที่ชาชอบทำนะคะ ก็อาจจะเป็นเขียน eyeliner หรือว่าทำ smoky brown eyeshadow นะคะ ซึ่งวันนี้จะมาทำ eyeshadow look ค่ะ นี่นะคะชาใช้ของ Tom Ford เหมือนกันนะคะ ซึ่งเป็น palette อันนี้นะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาใช้สีน้ำตาลหรือว่าสีทองที่อ่อนที่สุดก่อน คืออันนี้ค่ะ แล้วเราก็จะ layer ไปเรื่อยๆค่ะ กับสีที่เข้มขึ้น สีที่เข้มขึ้นมานะคะ ก็คืออันนี้ แล้วเราก็จะทำตรง corner ของตานะคะ แล้วก็เฉดสุดท้ายนะคะ ก็คือเฉดที่เข้มที่สุดค่ะ ใส่ไปตรง corner นะคะ and blend.
เราทำ eyeshadow ตรงตาข้างบนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำตรงข้างล่างเช่นกันให้ลุคเราดู smoky มากขึ้นแล้วก็เซ็กซี่มากขึ้นค่ะ สิ่งที่ชาชอบทำนะคะก็คือชาชอบ ทาตรงใต้ตาตรงนี้นะคะ ตั้งแต่ตรงนี้ถึงสุดเลยค่ะ ค่ะรู้สึกว่ามันจะทำให้ตาเราดูเข้มขึ้นสำหรับ eye makeup เราเสร็จแล้วนะคะ ปกติชาก็จะดัดขนตานะคะ แล้วก็ทามาสคาร่าแต่ว่าอันนี้ไปต่อขนตามานะคะสำหรับมาทริปเที่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ทำวันนี้นะคะ Next step is blush แล้วก็ highlighter สำหรับ blush แล้วก็ highlighter นะคะชาใช้ palette ตัวนี้ของ Tom Ford ค่ะ ชาก็จะชอบทาไปตรง จมูกนี้ด้วยนะคะ มันจะได้ทำให้เราดูเหมือนแบบเราเพิ่งไปตากแดดมา sunburn นิดนึง glow เสร็จเรียบร้อยนะคะ step สุดท้ายก็คือปากค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับปากนะคะก็คือ lip liner ค่ะ เพราะว่าชาชอบลุคที่ปากดูเบิร์นหน่อยนะคะ ปากดู luscious so เราจะมาใช้ตัวนี้นะคะของ Nudestix นะคะ เป็นที่จริงมันคือ Gel Color Lip and Cheek Balm แต่ว่าอันนี้ชาใช้ประจำสำหรับ line lips เพราะรู้สึกว่ามันทำให้ปากดูเต็มมากๆค่ะ แล้วชาก็จะทา เลย ปากเราไปนิดนึงนะคะ มันจะได้ดูเบิร์น แต่ว่า lip liner อันเดียวไม่พอนะคะ <laughs> ชาชอบ lip look ที่ดูออกนูดสีน้ำตาลนิดนึงนะคะ อีกตัวนึงที่ชอบใช้มากๆก็คือตัวนี้ค่ะ Huda Beauty นะคะ มันคือ shade Warm Brown ค่ะ ก็จะทับอันนี้ไปอีก layer หนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะ ปากเราก็ ดู อิ่มขึ้นมาทันทีนะคะ step สุดท้ายก็คือ lip gloss ค่ะ ชาชอบใช้ lip gloss มากๆนะคะ จะไม่ค่อยใช้ lip matte เลย ซึ่ง gloss ตัวนี้ของ Fenty Beauty แต่ว่า มีน้องหมาที่บ้านนะคะ เป็น Frenchie สองตัวดื้อมาก แล้วก็เอาลิปสติกเราไปกัดนะคะ but it's okay เรายังใช้ได้ อันนี้คือเฉดโปรดนะคะ จะออกนูดๆน้ำตาลนิดนึง อันนี้คือสี Cake Shake ค่ะ Gloss Bomb Love it โอเคค่ะ step สุดท้ายนะคะของ Beauty Routine ก่อนที่จะออกจากบ้านก็คือน้ำหอมค่ะ น้ำหอมที่ชาใช้นะคะก็คือ Chance Chanel นะคะ คือกลิ่นโปรดของชาเลยค่ะ วันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับ beauty video ของชานะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็นำไปใช้ได้นะคะ Thank you so much for watching. I love you.